ยังตั้งไม่ได้
อันนั้นคือเป็นตัวแล้วเหลือทีนี้ทำขาใส่ใช่ไหมครับ
มือ
มื อโอเค พับยังไงพับมือ
นี่ เราติด
เหมือนกันที่เดิมใช่ไหมลูกเป็นคนละข้าง
นี่พับตรงนี้แหละ
โอเคครับ
แล้วติด
โอเค
อันนี้ด้วยนี่คือปลาเล็ก
สองด้านใช่ไหมครับ
นี่เราตัด
ใช้กรรไกรคล่องมาโอ้ดูข้างๆดูข้างหลังดิลูก
ของที่เตรียม เนี่ยค่ะ
เก่งมากเลยครับโอ้ข้างๆข้างๆเท่มากเลยพี่ตุล โอเคค่ะ เป็นส่วนไหนส่วนมือเหรอ
ใช่ หนึ่งก็ครับ อันนี้
ครับ ทำไปเลยครับ
หนึ่งก็ครับ อันนี้
ครับ ทำไปเลยครับ
แล้วตัด
โอเคครับ
มาแบบนี้แหละ ไม่งั้นขอดูสูตรแป๊บ
ลืมแล้วครับทำได้กี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งก็ครับ อันนี้
ครับ ทำไปเลยครับ สี่ผลงานพี่ตุลใช่ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ <laughs> สี่ผลงานพี่ตุลใช่ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ <laughs> โอ้ดูข้างๆดูข้างหลังดิลูก
ของที่เตรียม เนี่ยค่ะ
เก่งมากเลยครับโอ้ข้างๆข้างๆเท่มากเลยพี่ตุล โอเคค่ะ โอ้เก่งมากลูก
ขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้กระดาษสไลด์ มาแบบนี้แหละ ไม่งั้นขอดูสูตรแป๊บ
ลืมแล้วครับทำได้กี่ตัวแล้วครับ เป็นส่วนไหนส่วนมือเหรอ
ใช่ ดูตรงนี้อันไหนใหญ่กว่า อันไหนใหญ่กว่าคือยังเป็นหัวอันไหนเล็กคือเป็นเท้านี่อันนี้เล็ก
อ๋ออย่างนั้นเหรอลูกโอ้โห
ใช่ ดูจากขนาด
เข้าใจ อธิบายเลยโอ้ดูข้างๆดูข้างหลังดิลูก
ของที่เตรียม เนี่ยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะโอ้ข้างๆข้างๆเท่มากเลยพี่ตุล โอเคค่ะ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
แต่เนี่ยเปิดได้แบบเนี้ย
อ๋อครับ
วางไว้
ที่พี่พับเมื่อกี้
เพราะอันนั้นไม่ต้องใช้
ใช่ไหม
เนี่ยแล้วเราก็ใช้อันนี้พับตรงนี้แหละ
โอเคครับ
มาติด
โอเค
อันนี้ด้วยนี่คือปลาเล็ก
สองด้านใช่ไหมครับ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
แต่เนี่ยเปิดได้แบบเนี้ย
อ๋อครับ
วางไว้
ที่พี่พับเมื่อกี้
เพราะอันนั้นไม่ต้องใช้
ใช่ไหม
เนี่ยแล้วเราก็ใช้อันนี้ นี่ มาติด
เหมือนกันที่เดิมใช่ไหมลูกแต่คนละข้าง
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
แต่เนี่ยเปิดได้แบบเนี้ย
อ๋อครับ
วางไว้
ที่พี่พับเมื่อกี้
เพราะอันนั้นไม่ต้องใช้
ใช่ไหม
เนี่ยแล้วเราก็ใช้อันนี้ ปลาเล็กๆตรงไหนเล็กเอาถูกกาว
ไหนติดตรงไหนลูก
เอาติด ตรงนี้นี่ตรงที่เรา
เขาเรียกว่าลองผิดลองถูก
ยังตั้งไม่ได้
อันนั้นคือเป็นตัวแล้วเหลือทีนี้ทำขาใส่ใช่ไหมครับ
มือ
มื อโอเค พับยังไงพับมือแต่กลัวพี่ตุลเสียสมาธิ
ทั้งสองด้านเนี่ยเหมือนกัน
พี่ตุล เขาเรียกว่าลองผิดลองถูก ครับ
ของที่จะเตรียมมันจะมีกาวกรรไกรกระดาษอีกสองแผ่น
กระดาษ A4 ใช่ไหมครับอ้าวเริ่มเลยครับผม
มือก็ต้องพับแบบนี้ มือจะได้หลายอันเนี่ย เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
แต่เนี่ยเปิดได้แบบเนี้ย
อ๋อครับ
วางไว้
ที่พี่พับเมื่อกี้
เพราะอันนั้นไม่ต้องใช้
ใช่ไหม
เนี่ยแล้วเราก็ใช้อันนี้
นะส่วนไหนใหญ่จะเป็นทางหัว
นี่ เย็นพับอีก
แม่จ๋ายังทำไม่เป็นเลย
นี่ต้องพับขอบ
โอ้
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
แต่เนี่ยเปิดได้แบบเนี้ย
อ๋อครับ
วางไว้
ที่พี่พับเมื่อกี้
เพราะอันนั้นไม่ต้องใช้
ใช่ไหม
เนี่ยแล้วเราก็ใช้อันนี้
โอ้ดูข้างๆดูข้างหลังดิลูก
ของที่เตรียม เนี่ยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะโอ้ข้างๆข้างๆเท่มากเลยพี่ตุล โอเคค่ะโอ้เก่งมากลูก
ขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้กระดาษทราย ปลาเล็กๆตรงไหนเล็กเอาถูกกาว
ไหน
เอาติด
ติดตรงไหนลูก
ตรงนี้ นี่ตรงที่เรา เราใช้ปลายเล็กนะ แบบทูกาว
ใช้ โอเค
ปลายเล็ก เราใช้ปลายเล็กนะ แบบทูกาว
ใช้ โอเค
ปลายเล็ก แล้วตัด
โอเคครับสิลูก อ๋อกบอบอบโอ้ ผลงานประดิษฐ์จาก กระดาษ A ซึ่งเคยทำที่โรงเรียนหรือไงครับ
ไม่
อ้าวได้แบบมาจากไหนครับ
คิด
คิดเอาเองโอ้ยสุดยอดเลยครับ
นี่ เราติด
เหมือนกันที่เดิมใช่ไหมลูกเป็นคนละข้าง
ติด เริ่มก็ครับ อันนี้
ครับ ทำไปเลยครับ
แล้วตัด
โอเคครับ
ยังตั้งไม่ได้
อันนั้นคือเป็นตัวแล้วเหลือทีนี้ทำขาใส่ใช่ไหมครับ
มือ
มื อโอเค พับยังไงพับมือ
เริ่มก็ครับ อันนี้
ครับ ทำไปเลยครับ เป็นส่วนไหนส่วนมือเหรอ
ใช่ เขียนมือ
สี่ผลงานพี่ตุ่นใช่ไหมครับ
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ <laughs> โอ้เก่งมากลูก
ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้กระดาษสองนี้ แล้วตัด
โอเคครับ
หลังจากนั้นพอได้แบบนี้ ครับ
ครับ
ของที่จะเตรียมก็จะมีกาวกรรไกรกระดาษอีก2แผ่น
กระดาษ A4 ใช่ไหมครับอ้าวเริ่มเลยครับผม
แล้วก็กาว รูดมันขึ้นมา
คุณเคยทำที่โรงเรียนหรือไงครับ
ไม่
อ้าว ได้แบบมาจากไหนครับ
คิด
คิดเอาเองโอ้ยสุดยอดเลยครับ
ดูตรงนี้อันไหนใหญ่กว่า อันไหนใหญ่กว่าคือเป็นหัวอันไหนเล็กคือเป็นเท้านี่อันนี้เล็ก
อ๋ออย่างนั้นเหรอลูกโอ้โห
ใช่ ดูจากขนาด
เข้าใจ อธิบายด้วย แม่จ๋าไม่พูดแทรกพี่ตุลนะแม่จ๋า แม่จ๋าไม่พูดแทรกพี่ตุลนะแม่จ๋า
เริ่มก็ครับ อันนี้
ครับ ทำไปเลยครับ
มือก็ต้องพับแบบนี้ มือจะได้หลายอันเลย
นะ
เนี่ย
โอ้ดูข้างๆดูข้างหลังดิลูก
ขอที่เตรียม เนี่ยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะโอ้ข้างๆข้างๆเท่มากเลยพี่ตุล โอเคค่ะ
นี่ตรงเนี้ย คิดกับอีกตรงเนี้ย
ไหนหันมาดูสิ อ๋อพับให้มันเข้า ข้างใช่ไหมลูก
ใช่เนี่ยเข้าแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าลองผิดลองถูก โอ้เก่งมากลูก
ขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้กระดาษสองนี้
อืม